จากกรณีที่มีผู้โพสต์ข้อความให้ข้อมูลว่า บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเตรียมแจกเงินเพิ่มคนละ 200 บาท ในวันที่ 20 กันยายน 2566 นี้ ทางกรมบัญชีกลางกระทรวงการคลัง ได้ตรวจสอบข้อมูลพร้อมกับชี้แจงชัดเลยว่า ทางกรมบัญชีกลางเองกระทรวงการคลัง ไม่มีนโยบายแจกเงินในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ จำนวนเงิน 200 บาทในวันที่ 20 กันยายนนี้แต่อย่างใด โดยข้อมูลที่เผยแพร่ต่อๆกันนั้น เป็นข้อมูลปลอม ดังนั้นขอให้ประชาชนอย่าหลงเชื่อ และขอความร่วมมือไม่ส่ง หรือว่าแชร์ข้อมูลดังกล่าวต่อไปในช่องทางสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆ และเพื่อให้ประชาชนได้รับข้อมูลข่าวสารจากกรมบัญชีกลาง สามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ของกรมบัญชีกลาง หรือว่าโทรไปที่เบอร์กลาง 021277000 และ call center 022706400